หลังจากผ่านการต้มมาแล้วจนสุกนะครับแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ ตอนนี้เรามาเอาขึ้น จากหม้อกันนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมาก เห็นไหมครับ คือถ้าเกิดเราไปทอดก่อนเนี่ย หนังเขาก็จะเป็นย่นๆแบบนี้นะครับ เป็นเด้งๆจะไม่ใสนะครับจะไม่ใส จะไม่นิ่มนะครับ อันนี้คือชิ้นที่เป็นขาหน้านะครับเห็นไหมครับ แล้วก็คากินะฮะ เห็นไหมครับคากิก็จะเหลือง นะ หนังก็จะเป็นแบบนี่เห็นไหมหนังจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเด้งๆหนึบๆสักหน่อยมันจะไม่เละจนเกินไปนะครับถ้าเราไปทอดก่อน เหตุที่เราต้องทำกลางคืนก็เพราะว่าเห็นไหมครับพอเช้ามาเนี่ยเราก็จะสามารถขายได้เลยนะครับ คราวนี้เราก็แบ่งเก็บไว้นะครับ คราวนี้ถ้าเราจะขายนะครับตอนนี้ ขาหมูเนี่ยยังไม่เปื่อยมากนะครับแต่ถามว่าทานได้ไหมทานได้เพราะนั้นให้เราผ่าก่อนนะครับผ่าแบบนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับข้างในสี เห็นไหม สีที่ ด้านในเนี่ยยังไม่เหลืองเห็นไหมครับยังไม่เหลืองยังไม่เหลืองนะครับจะเป็นสีขาวๆอยู่แต่ว่าสุกแล้ว นะครับเพราะนั้นเราให้เราผ่าก่อนนะครับ ผ่าเพื่อที่จะ ให้ น้ำซึมเข้าไปด้านในนะครับ นี่นะครับ เพื่อที่จะให้เข้าเนื้อมากกว่าเดิมนะครับเห็นไหมครับเนี่ย หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ ถ้าเราจะขายแค่ไหนเราก็ใส่แค่นั้นนะครับที่เหลือแล้วก็ไปเก็บไว้นะครับใส่ช่องฟิตไว้เลยครับนะแต่ว่าก่อนก่อนที่จะใส่ช่องฟิตเนี่ยเราก็ต้องผ่าเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะให้ความเย็นเนี่ยเข้าไปทั่วถึงนะครับแล้วเราค่อยนำเข้าไปเก็บในตู้เย็นนะครับ